AUDI FAMILY
น่ากลัว ค่ะตอนนี้เราอยู่ที่บ้านผีโรงแรมผีนะทุกคนออดี้เดี๋ยวเราจะเข้าบ้านผีกันโรงแรมผีโอเคปะห้ามกรี๊ดนะ
ฮะทำไมอ่ะ กินจะได้สนุกสนุกไง
บ้านเจ็ดเก้าใช่ไหมเพราะว่าเด็กเข้าอันใหญ่ไม่ได้ใช่ไหมคะแว่นทำอะไรกันนะทุกคนใส่แว่นไปไหนกัน
เฮ้ยเดี๋ยวไปเที่ยวอ่ะ
ออดี้ขา
แต่พวกเราเห็นพี่ตัวตลก
ออดี้ ออดี้ใส่แว่นไปไหน
ไปเที่ยว
โอเค
พี่ผี
พร้อมยังไป
ไม่กล้า
ไปไป
โอ้ก็ไปก่อนโอ้
ไปดี ค่อยๆเดินออดี้เฮ้ยพี่ที่มีมือน่าจะอยู่อีกหลังนึงเปล่า
ตกใจ
หนูเลื่อยมันเป็นผ้าอะไรไม่รู้ว่า
ถอดแว่นก่อนแป๊บนึง
เดี๋ยวมึงนะ
เข้าตรงนี้เข้าตรงนี้
อย่าบอกนะว่ามีแค่นี้มีอีกเปล่าลูก
มีมี
เลี้ยวนี้ค่ะ
มีทางนี้ทางนี้ เมื่อกี้หนูเพิ่งตา
เฮ้ย
อะไร เออ เราไม่เจอพี่ตัวตลกเลยอะเฮลใช่พวกเราต้องเฮล
เอาเลี้ยวแล้ว
ไปทางไหนต่อใครเขาเป็นแกไม่กลัวไม่แบบเลยเนี่ยโอ๊ยเข้าไปดิโอ๊ยอะไร
ทุกคนมานี่แล้ว
ไงพี่ที่คุยด้วยเมื่อกี้ไงลูก เฮ้ยเมื่อกี้ใครท้าทายพี่เขาอ่ะ ไหนบอกว่าเจอกันไง ตังยังไม่กลัวเลย อยากโหดดิแน่จริงอ่ะ
ไม่เห็นอ่ะ
อ๋อนี่คือตันแล้วเหรอคะอ้าวน่ากลัว
โอ้โหไม่กรี๊ดเลยไม่ได้กรี๊ดเลย
ไม่ได้
ไปกี้ไป เอาเดินย้อนกลับไปใหม่ ย้อนกลับไปกี้ไป ไปนั่งก่อนเร็ว
ลองนั่งบางลานไปทีละคนนั่นมันละ
นั่งเลยแม่เดี๋ยวมากลัวลูก
ถ่ายรูปได้เร็ว
คอแหกไปดิ
เอาเธออ่ะไปสิ
เข้าใจแล้วทำไม
เอาลบแล้ว มันมืดไงเวลาใส่
พี่น่ากลัวกรี๊ดด้วย ลองถอดแว่นแล้วดู จะเอานี้กลับบ้าน เอาไหนกลับบ้าน
เอาไหนไม่ได้ลูก
เอาไหนกลับบ้าน
อ่ามาถ่ายรูปก่อนหนึ่ง
ถ่ายรูปกันก่อนดิถ่ายรูป
หนึ่ง เอาไหนไปบ้าน
เจอผีตัวเดียวนะคะแต่เราก็อันนี้คือตันแล้วนะแต่เราต้องออกแล้วทุกคนไป
นี่นี่นี่ พี่พี่รู้จักผี
ผีอะไรนะ
ผีอะไรอ่ะ
ก็นั่นพี่ไม่รู้ชื่อเหมือนกันแต่เขาเป็นเพื่อนพี่นะ ว่าจักรยานพี่ก็เป็นคนตลก ที่จริงมันควรจะเป็นจักรยานตัวตลกด้วยซ้
สีเหลืองอะไร
ำแต่เขาขโมยของพี่ไป
พี่คนที่เจ็บ
สีเหลืองอ่ะเขาขโมยของพี่
ฝากจัดการให้ด้วย
ได้
เก่งมาก
พี่กินน้ำมะนาว
เดี๋ยวดิ เฮ้ยพี่มือพี่หลุด
อ่ะมือไม่หลุด
เร็วๆรีบไปอยู่ไหมนะ
นั่งบัลลังก์เอาไปทำกะเพรา
จบแล้วลูก
เอาไปทำกะเพรา
คุณพี่
อืม
เอาไปทำกะเพราได้เลยนะ แต่เอามาคืนพี่ด้วยพี่ล้อเล่น
ไปนั่งมาถ่ายกับพี่ไหม
มือพี่หาย
พี่นี่
ไปไปให้พี่เขานั่งเรากลับ
กลับทางไหน
ออก
ได้แล้วได้เหรอออกตรงนี้เหรอ
อ่ะแล้วพี่
เอาอันนี้เลย
จบแล้วเนี่ย
อ้าวไม่ได้ออกทางเดิม
หรือว่าพี่จะกลัวไม่
ไม่มีแล้วลองดูสิ
เออลูกฉันบอกให้
มือพี่แล้วอันนี้มือพี่แล้ว
พี่ใส่เลยขอนะพี่แย่งคนอื่นนะ
พี่ไม่แกล้ง
ไปพี่
แล้วเจอกันนะ
เจออ้าวมี bye bye ผีด้วยเหรอ
โอ้โห
อ้าว
เลย
กลายเป็นเพื่อนเพื่อน
โอเคนะคะทุกคนก็
ไว้เจอกันนะน้อง
อย่าลืมติดตามช่องออมเล็ตคิดขับด้วยนะคะ
ช่องตัวเองไม่โปรโมท
ช่องตัวเองไม่ต้องค่ะไม่มีคนขอบคุณค่ะอุ้ยนี่ก็ผีอะไรเอาเป็นไงทุกคนน่ากลัวไหมอุ้ย
ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูปไม่ไม่ถ่ายรูปไม่ไม่แกหนูเอามือไว้เหมือนพี่จ็อกเกอร์มีใครจับมือหนูจะไม่รู้อ่ะ
กลัวปะ
ในนั้นหนูไม่ได้กรี๊ดไม่รู้อ่ะคุณแม่ถ่ายรูปได้
ถ่ายรูปกับพี่เขาเหรอ
ใช่เหมือนไม่ได้กรี๊ด
ออดี้
อันนี้ผีโบใช่ไหม
ผีโบผีแม่ชี
ไม่อันนี้หมายถึง
ถามพี่เขาดีว่าพี่เขาเป็นผีอะไร
พี่เป็นผีอะไรคะ ผีโบสผีโบส
พี่เขาไม่โบสอะไรโบสวัดอะเหรอ โบสวัดเหรอ โบสอะไรโบสคริสต์ เด็กๆก็ พามานะคะก็ น่ากลัวไหมเราดิเมื่อกี้ที่เอาดิ
น่ากลัวไหม
เราไม่จำนะคะต้องปาดคอ
ออดี้ ออดี้ที่เข้าไปเมื่อกี้น่ากลัวหรือเปล่า
ไม่น่ากลัว
ชิวเนาะแต่พาเข้าพาเข้าบ้านใหญ่ไหม พาเข้าบ้านใหญ่ไหม
เมื่อกี้นะโดนพี่เขาฟันคอ
พาเข้าบ้านใหญ่เปล่า
หนูบอกแบบว่าหนูไม่กรี๊ดเลยพอเข้ามากรี๊ดกรี๊ด
โอเคนะคะ ใครชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่อง Audi Family ด้วยนะคะ บ๊ายบาย อย่า